เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่รัฐสภา สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย เข้ายื่นหนังสือต่อนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อขอให้ตรวจสอบจริยธรรมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โดยมีนายคัมภีร์ดิษฐากรโฆษกประธานสภาเป็นผู้รับหนังสือแทน โดยนายสุปันรักเชื้อประธานสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์กล่าวว่า จากกรณีที่พลเอกประวิตรได้แสดงพฤติกรรมใช้กำลังต่อผู้สื่อข่าว ที่ตั้งคำถามสัมภาษณ์กรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้รับการโหวตจากที่ประชุมสภาเป็นนายกรัฐมนตรี ทางสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย ได้ติดตามตรวจสอบด้วยความห่วงใยจากภาพเหตุการณ์ดังกล่าว ยืนยันว่าเป็นการแสดงพฤติกรรมที่เกินกว่าปกติวิสัย ของการพูดคุยหยอกล้อกันด้วยความคุ้นเคย ระหว่างผู้สื่อข่าวกับแหล่งข่าว แต่เป็นการแสดงอาการโกรธเกรี้ยว และใช้กำลังคุกคามผู้สื่อข่าวที่ตั้งคำถามสัมภาษณ์ ดังนั้น จึงขอตรวจสอบว่าการกระทำดังกล่าว อาจเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และกรรมาธิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สิบสอง และข้อ สิบสาม เพื่อให้คณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณา และสอบหาข้อเท็จจริงตามระเบียบหลักเกณฑ์ และวิธีการพิจารณาที่กำหนดต่อไป เมื่อถามว่าเป็นการเดินเกมทางการเมืองหรือไม่ นายสุปันกล่าวว่า ไม่มีประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เราได้มีการหารือกันในทุกแง่มุม โดยไม่มีท่าทีทางการเมือง บางคนวิจารณ์ว่าการทำงานอาจจะช้าไปหรือไม่ ก็ต้องยอมรับว่าการออกแถลงการแต่ละครั้งต้องมีเหตุผลเพียงพอ ไม่เช่นนั้นก็เหมือนกระดาษเปล่าเพียงแผ่นเดียว